สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 48 นั่นเองนะครับผมก็อ่ะเมื่อใจที่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยแล้วกันก็แบบสงสัยกันไปก็มีคนคอมเมนต์ก็ตอนนี้เข้าใจแล้ว
อืม
อือฮึ
ก็เรื่องของการเลือก
อืม
ตอนนี้ก็คือเหมือนทั้งอันดับ 1 2 3เนี่ยแต่ตอนนี้หักไป 3 แล้วเพราะว่า4ใช้ถอนตัว3ถอนตัวใช่ป่ะก็จะเหลือแค่เพียงเข้าเฉินกับพี่เหวินจาวแค่นั้นทั้ง2คนสามารถเลือก1คนเข้ามาในทีมได้แค่คนเดียวเท่านั้น
อืม อ่าฮะ อืม
อืม
ส่วนอีก4คนที่มาจากแต่ละวิหารเขาจะเป็นการสุ่มเข้ามาในทีมอีกทีนึงเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น
อืม อ่าฮะ
point ที่แบบว่าเฮาเฉินเขาต้องการแบบอยากเลือก2คนได้ไหม
อ่าฮะ
ก็ทั้งหลินซินกับไฉเอ๋อเพราะว่ามันด้วยความแบบหนักใจหลายอย่างอะไรก็เลยเหมือนไปหาผู้อาวุโสเนาะเหมือนไปถามว่าจะมีแบบ
อ่าฮะ อ่า
สามารถเปลี่ยนกฎได้ไหมอะไรอย่างนี้เออ
หนทาง แบบทั้ง 2คนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในเวอร์ชันของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน
ใช่
EP ที่ 48 ครับ รอบชิงชนะเลิศ
烈火团选拔赛决赛将由我担任裁判，
เป็นกรรมการโอ
骑士杨文昭对战骑士龙皓晨，双方上场。
้
ลงสนาม
彩儿，记住，无论比完赛后发生什么，你都一定要相信我，一定。
<laughs> 傻瓜，我一直都相信你啊。
彩儿，要是我这次拿了第一，你能让我抱一下吗？
โอ้ย
好呀。
那一言为定，不许反悔。
嗯。
นั่นแน
เออ่
<laughs>
那还有什么看头？龙皓晨不是已经输给过杨文昭了吗？
比赛开始。
龙皓晨又见面了，准备好再次输给我了吗？
这次我一定会彻底击败你，拿到冠军。
突破了五阶的确不一样了嘛，但我会让你明白，五阶之间亦有天壤之别。
โอ้โห
星海玲珑，
เจ้าหลอกวิญญาณ
众星上行。
มวลหมู่ดาวประดับฟ้า
โอ้ชุดเท่
โอ้โห
仙灵凯，
เกราะวิญญาณดารา
วิญญาณดารา โอ้โหดาบคู่
ชอบเวลาดาบเข้ามา
哇，这是玲珑化成的铠甲，太帅了吧！圣灵之铠，
เออ
ข้าก็มีเหมือนกันเอาสิ
光耀万物。
ให้ส่งเขาเป็นคู่ชิงหน่อย
เกราะวิญญาณศักดิ์สิทธิ์
快看，他也好华丽啊！
โชว์หน่อย
โชว์ดาบ พระเจ้า
มังกรฟูหลงเลยปะ เป็นสองดาบในดาบเดียว
蓝雨
ฟูหลงแห่งแสง
芙蓉
ในพิรุณน้ำเงินชื่อยาวมาก
居然自带双龙，
มังกรคู่นะ
天生灵气，奇迹之剑
ดาบมหัศจรรย์
他不是在麒麟山谷沉睡6000多年了吗？居然已经苏醒认主了。
你们就这么将全联盟唯一一件灵器给了一个孩子？
这都是他凭本事得到的。
ใช่
一个拥有排名前10的星海灵毒，一个手握全联盟唯一一件灵器，今天还真是惊喜不断呢。
这下我倒更想看看他俩谁能赢了。
奇迹之剑嘛，我倒要看看你有没有握住他的能力。圣剑！
โอ้โห
第一招就这么狠，没想到奇迹之剑对他的战力提升这么大。蓝雨光之芙蓉能短暂拉平我和他的灵力差距，但想打败他远远不够。
เต็มที่
好强的战意！
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
不愧是猎魔团选拔赛最后的巅峰对决，牛啊！
โอ้ย
这俩崽子打这么狠，星耀独角兽
คนประกายดารา
出！
สัตว์ขั้วศูนย์
好月
มาเหมือนกัน รอบนี้มาแล้วนะ
เธอปล่อยอะไรฉันปล่อยด้วย
ปล่อยด้วย โอ้โห เขาเย่แบบสุด
คุณพระ
เฮ้ย
เอ้า
什么鬼？这是什么神经操作？
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเพลงเปลี่ยน
เฮ้ยแก
อย่ากิน
อย่ากิน
เอาแล้วมันเริ่มแล้ว
เอาแล้ว
抱歉，杨兄，这次我只想和你来一场人与人的最强对决。
โอเค ก็ปล่อยให้ไปไล่กินกันต่อ เออ
有趣。
การต่อสู้ระหว่างคนกับคนเท่านั้น
โอ้โห อุ้ย
罗凤臣，冠军只有一个，而且只会是我。
那就手底下见真章吧。
同样是5阶，
ระดับ5เหมือนกัน
决定胜负，就看谁的技能更强了。
ยับ
锁定，
อ่ะล็อกแล้วเว้ย หนามมัสนี
น้ำมัสนี เอ้ยล็อกเป้าหมายด้วย
灵气发出的技能，威力竟然是普通技能的10倍。
เออ โอ้ย
เป็นคนดูในนั้นน่าจะมัน
มัน เพราะว่ามันมีแบบว่าเป็นบาเรียคุมไปด้วย
โอ้ยกลืนกิน
อ้อม
โอ้โห ไปข้างหลังเหรอ โอ้โห
อ้า
มาด้านหน้าเลย อือหือ
เหนียวน้ำ
โอ้โห ล็อก
ล็อก
星海之刃，
เป็นดาบหาสมุทรดารา
โอ้โห
这招我已经看腻了。
โอ้
星海灵炉，海灵剑。
โจมตีวิญญาณสมุทร
โอ้ย
这俩兔崽子这么拼命，可别把我的保护罩给炸了！
<laughs> เดี๋ยวพังนะ
บาเลียจะระเบิด
说了这招对我无效，这招呢？光雨双龙眼。
โอ้ยอดพิรุณแห่งแสง
อุ้ย
โอ้ย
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 โอ้ยโอ้โห
โอ้ พอ
แกลงล่างเลยล่ะ
พอ
เดี๋ยว
โอ้ my god
โอ้โห กูช็อกจริงอันนี้
罗凤臣，
แต่ต้านได้อยู่
你的确有进步，但还远远不够。
โอ้โหไปแล้ว
โอ้โหไม่จบไม่จบ คนดูดูดูเงี้ย
เออว่ะ
คนดูเงี้ยคนดู
เกิน
สนามแคบมันสู้ไม่สะใจ
มันเล็กไป
สุ่มน้ำสุ่มเนื้อ
มันแบบเก่งทั้งคู่อ่ะ
เออ
ตัวท็อปอ่ะ
นี่มีไลฟ์สด
อ๋อเขามีนี้เขามีโดไลฟ์สด โอ้โห เอา
โอ
โอ้้
ยโอ้ย
ย อย่าไม่ได้ไม่เป็นไร
อื้อหือ
他们这样打下去，真的没问题吗？
เหมือนไม่เหนื่อยกันเลยนะเนี่ย
เหมือนเขาไม่มีความเหนื่อยอะตอนเนี้ย
เออ โอ้ย เราไวเวอร์โอ้ยยืนฟัน โอ้ย
โอ้ยอะไรเนาะ
แล้ววันนี้นะกูดูอนิเมะสองเรื่องนะ
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยทั้งสองเรื่องเลย
两人的身心已达极限，但冠军就在眼前，没人会在此刻退让。
เนอะ
โอ้โห
ไม่มีใครยอมใคร
โอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนอีกโอ้ย เอาดิเอาดิ
โอ้ย เออ
โอ้ย
没想到我竟会被他逼到极限。你的灵力已经所剩无几了吧？彼此彼此。
<laughs> เหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้โห
ระเบิดตุ่มตามตุ่มตาม
龙皓晨，你每一次变强都让我兴奋不已，
อ่ะ จะถึงพื้นแล้วอ่ะ
จะถึงพื้นแล้วอะเออ
因为你越强，就越让我期待打败你的那一刻。
โอ้โห
但这次，
อ่า
你才会是赢的那一个。
อ่า
ให้เขาชนะให้เขาชนะคู่ได้ไหม
เออเสมอเหรอ
เปลี่ยนกฎได้ไหม
光与芙蓉城，我心外变战。
เอาเว้ย หอกฟูหลงหยาดพิรุณแห่งแสงดาวตกหมื่นสังหาร
สุดท้ายยัง
เออเออ
ท่าสุดท้ายแล้วแหละ
สุดท้ายแล้วจะถึงพื้นแล้ว
ถึงพื้นพอดี
โอ้โห
杨文昭结束了。
จบไงวะเนี่ย
เหนื่อย
กูว่าชนะคู่อยากทรงแล้ว
เออ
我们的灵力应该都只剩最后一招了。
เสมอไป
อ๋อเหลืออีก
ยังจะมีอีกเหรอ
ยัง
ยังไม่จบยังไม่จบ
金之海，
มหาสมุทรดารา
สมุดดอรอ
โอ
โอ้โห
้
มาแล้ว
ท่าโคตรเท่
เออโลมา
一分挡，
เทพเจ้าปัดป้อง
เทพเจ้าปัดโป้ง
愚蠢，居然在最后选择了防守，
เฮ้ยเขามีท่าเขาอยู่ปะวะ
เลือกป้องกัน
什么是强解？
ใช่มันอันใหม่ปะ
เออที่รับก่อนอะเดี๋ยวดู
我可是双修骑士。
เออมาเห็นคู่
อ๋อป้องกันก่อน
เราจะแท็กไป
王之复仇。
อ่า
มานี่ไงท่าใหม่ของเขา
แต
อุ้ยดาบฮัก
ก กล้องสโลว์สวยมากเลยค่ะไลฟ์สด
จริง ไลฟ์สดกล้องดี
โอ้
อุ้ย
ย โอเค เงา
โอ้แต่ดาบแบบหักหมดแล้ว
อืม
โอ้ย
<laughs>
เออ
สมศักดิ์ศรี
จริงมันมาก
อืม
我输了。
什么？
เออ
杨文昭居然认输了？他可从未败过啊！
刚才那是什么招式啊？居然把杨文昭都击败了！
เออไม่มีใครรู้เลย
凭借着自创技能，居然击败了整个骑士殿最优秀的天才龙皓晨，是当之无愧的第一。
สมมงสมมง
刚刚那招叫“光之复仇”，是我自创的技能，很不错。你果然和星宇大人不同，看来
เออ
你找到了属于自己的骑士之道。如果不是你，我也不会进步这么快。
เออ
龙皓晨，
มิตรภาพนะ
与你一战，我真的很开心。
อืม
不过不久的将来，争夺神鹰王座时，我可不会再输了。
ฮ่า
เออ
能与你一战，我也很开心。
猎魔团选拔赛决赛，胜者骑士
ลงเท้าชน
龙皓晨。
สมมงเวอร์
看来颁奖要换个地方。
<laughs> อย่าที่มอบรางวัล
เออ shot feel อยู่นะ อ่ะทีนี้ก็จะกลับมาพอยเรื่องของการเลือกละ
ชอบมากสรุปลงมาข้างล่าง พังหมด
ต้องไปดูที่เขาคุยกันเรื่องกฎหน่อย
อืม
ว่าคุยอะไรกัน
龙皓晨、杨文昭，感谢你们用一场精彩的比赛，为此次选拔赛画上了完美的句号。现在我宣布，第606届猎魔团选拔赛个人赛圆满结束。
อืม
โอ้โห
冠军龙皓晨，
หลงเข้าเฉิน
ว้
มา
โ
亚军
า
ว้
杨文昭，
อันดับสอง
季军穆尼。
สีทองแดงอ่า
อันดับสามมูหนิง
你们作为整个联盟的荣耀，将永远身负光明，永不坠落。
แต่ตะกี้ล่วงหล่นอยู่นะ
<laughs>
<laughs> ทะลุสเตเดียมเลยนะ
เออเออ
杨文昭，让你嘚瑟，输了吧？
浩辰，今日起，我们已经成为你身后的故乡。
โอ้อาจารย์เขาจะแยกกันนี่ใช่
而前方那个更大的世界，
อืม
才是你的未来。
นี่ก็กังวล
เอาละเขาจะเลือกเราไหม
接下来，前3名将各有一次在本届比赛前60名参赛者中选
นี่ว่าเลือกหลินซินว่ะ
60 อันดับ
一名
ถ้าตาม
แรก
队友的权利。
สัญญาเนาะก็ต้องแบบหลินซิน
อืม
而龙浩辰作为
โหเราเลือกได้หมดเลย
พอเขา
第一名，
60 อันดับแรก
บอกอยู่ว่าแบบว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ไฉเอ๋อเชื่อ
将从他开始。
เชื่อใจเขา
ใจเขาเออ
แสดงว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรในนั้น
อาจจะไม่ได้เลือกไฉเอ๋อ
龙浩辰，
แต่ดูว่าเปลี่ยนกฎยังไง
现在你可以选择你的队友了。
นี่ก็ว่าต้องหลินซินว่ะถึงมันจะแบบไอ้นี่กว่า
ถึง ชึม
肯定会选那个彩儿吧，毕竟人家都为他弃权了。
โอ้
哎，要是能选我就好了，毕竟是第一名的猎魔团，
อืม
谁不想进啊？
不用猜，肯定会选彩儿姑娘啊，
เครียดเลย
对吧，林心？
好，那我也答应你。
โอ้
เครียดจริงอันนี้
彩儿，
อืม
要是我这次拿了第一，你能让我抱一下吗？
นี่ขอแค่กอดดูจากทรงละ
อืมใช่ไม่ได้ซีเรียส
อืม
我选
โอ้ย อย่าจบแบบนี้นะ
อืม
โอเค
หลินซิน
ขอบคุณ
ขอบคุณที่ยังบอก
เออ
อ๋อ
อืม
ต้องขอบคุณนะที่แบบ
ขอบคุณก่อนเลย
อ่า
ว่าพูดชื่อออกมาแล้วอะไรอย่างนี้
เฉลย
ใช่
เออ
จะได้คุยกันเล่นๆหลินซิน
ซินไม่เลือกเลือกใช้เออ
ข้าไม่เลือก หลินซินข้าขอโทษนะ
ข้าไม่เลือกเจ้าข้าขอเลือกใช้เออเหมือนเดิม
ข้าไม่เลือก พีกันนะอันนี้หักมุมนะ
หักมุม
แต่เราเชื่อมั่นว่าเลือกหลินซินเพราะว่ามันเป็นสัญญาที่เหมือนเขาคุยกันแบบมานานแล้วแล้วก็ต้องยอมรับว่าเพราะหลินซินนะที่ได้แบบพวก
อืม ตั้งแต่แรก ให้นู่นให้ยาเขา
ยามากินใช่ไหม
ใช่
เยอะมากอะไรเงี้ย
ทำให้เขาแบบว่าได้เพิ่มระดับได้
เพิ่มระดับเร็วขึ้น
อืม
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนฝั่งของชายเอ๋อเราเองคิดว่าน่าจะไปคุยนอกรอบแล้วกับผู้อาวุโส
อืม
อืม
ก่อนหน้านี้ที่เราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
อืม
อาจจะเป็นในเวที่ว่าแบบช่วยให้วิหารนักฆ่าสุ่มชายเอ๋อมาให้ทีมฆ่าได้ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอเขาบอกชายเอ๋อนี่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า อะไรขึ้น
ให้เชื่อ
ต้องเชื่อใจ
ใช่
ใจเออ
เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูจากทรงว่าชายเอ๋อไม่สนใจอะไรกันนะสนใจแค่เรื่องกอด
โอเคชนะแล้วเขาขอกอด
เขาขอกอดฉัน
อืม
นั่นเรื่องนั้นแหละโฟกัสแค่นั้นเองอะไรอย่างงี้แหละ
แต่คิดว่าบางทีกฎที่เขาไปคุยมันก็อาจจะเป็นได้หลายรูปแบบ
อาจจะเปลี่ยนก็ได
ใช่
เอออาจจะแบบขอเลือกสองคนได้ไหม
้
อืม
เอออะไรก็ได้
เพราะว่าพูดมาแค่หลินซินคนเดียว
เออ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
อาจจะหลินซินและชัยเอ๋ออะไรอย่างนี้เออ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ต้องมารอดูกันใน EP หน้าเนาะนะครับแต่
อืม
EP นี้คือโคตรมัน
อืม
แบบมันสมศักดิ์ศรีของการเป็นคู่ชิงอันดับหนึ่งเนาะเ
ใช่
อืมคู่ปิด
พราะว่าทั้งสองคนก็คือแบบเก่งมากแล้วเวลาสู้กันคือแบบโหมันแบบมันมากจริง
เอาตายเอายันแบบสุดท้ายอะ
ใส่เต็มเออ
ๆจริงชอบสุดคือ stadium มันเล็กไปมันไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นเราต้องทะลุลงไปข้างล่าง
เล็กไป พอกันทันรู้เลยตอนแรกเราก็คิดว่าตุ้มลงไปโห มลงไป
ปุ้ ง
ทะลุไป
เออ
เขาดูอย่างเงี้ยอุ้ยเขาไปข้างล่างแล้วอะ
แล้วตอนแรกว่าคุณดูไงวะอ๋อก็
เขามีไลฟ์สด
มีไลฟ์สด
มีไลฟ์สด
ใช่
เออ
เขามีไลฟ์สดแบบถ่ายแบบชัดเจนถ่ายแบบไอ้นี่ด้วย slow-mo ด้วย
เออ มีสโลว์ เก่งมากตะกล้องเก่งมาก
ชัดมากเวอร์ เก่งจริงนะโหแต่แบบว่าก็งัดฝีไม้ลายมืองัดแบบวิชามากันเต็มทักษะมาหมด
อืมทักษะทุกอย่างเออ
จนแบบว่าถึงพื้นเนาะเขาก็คงแบบว่าข้ากับเจ้าเหมือนแบบคงเหลือแบบว่าพลัง
เลยเนาะ พลังไว้สำหรับท่าเดียวแล้ว
ท่าสุดท้ายแล้วแหละเออ
กระบวนสุดท้ายเออ
ก็จะได้เห็นว่าพี่เหวินเจ้าเองก็ใส่ท่าของตัวเองมาเนาะ
อ่าของตัวเองมา
อย่างสวยเลยเนาะ
ที่เป็นแยกร่าง
แยกร่างปิ้งปิ้งปิ้งมาปุ๊บแล้วก็จะกลายเป็นฝั่งของฮ่าวเฉินเองที่เราก็จะรู้ว่าเขาแบบได้คิดค้นทักษะเขาขึ้น
เออ อ่า
ทักษะใหม่
มา
ใหม่อ่า
อ่ะฮะ
ก็คือการแก้แค้นแห่งแสง
อ่าฮะ
แล้วก็เอามาใช้พอดี
แต่ว่าเขาก็จะเป็นแบบว่าปกป้องปัดป้องก่อนปึ๊บตั้งรับก่อนเสร็จแล้วก็แบบว่าค่อยโจมตีอะไรอย่างนี้เออ
นะ ตั้งรับก่อน โจมตีแบบนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็เลยทำให้แบบชนะไปจนหูดาบของเหวินเจ้าก็หักไปเลย
อ่า
อืม
สุด
เหมือนเจ้าก็ยอมรับเออ
ก็ยอมรับโอ้เพราะสู้มันถึงที่สุดแล้วจริงๆอ่ะ
อ่า
นะก็ยอมรับผลของการแข่งขันไปแล้วก็แบบเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เป็นอ่า
ใช่
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างขอบคุณทั้งคู่ที่แบบทำให้ตัวเองแบบพัฒนาขึ้นมา
อ่า
เก่งขึ้น
เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเนาะนะครับก็จบไปถือว่าเป็นการแข่งขันที่โคตรมัน
ใช่สมบูรณ์แบบมาก
มันว่า
ก็จบไปแล้วทีนี้ก็ต้องไปรอลุ้นแล้วว่าการเลือกคนใน
อืม อ่า
EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผม
ครับ
session กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 48 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ